ลุ่มน้ำปัตตานีเป็นพื้นที่การบริหารทรัพยากรน้ำส่วนที่อยู่ตอนใต้สุดของประเทศ โดยแบ่งเป็นสองสาขา คือ ลุ่มน้ำปัตตานีตอนบนที่นับจากเทือกเขาเหนือเขื่อนบางลาง เขตแดนไทยมาเลเซีย โดยมีแม่น้ำปัตตานียาว 65 กิโลเมตร เป็นแม่น้ำสายหลัก ส่วนลุ่มน้ำตานีตอนล่างจะครอบคลุมตั้งแต่อำเภอบันนังสตา ไปจนจรดอ่าวไทย ที่ปากอ่าวอำเภอเมืองปัตตานี ธรรมชาติที่ดีของสองลุ่มน้ำนี้ ช่วยให้วิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับทรัพยากรลุ่มน้ำอย่างหลากหลายได้ในทุกมิติ
อัตราเดิมเราตั้งว่าในปี 5นะครับ
ดังนั้น การบริหารจัดการ
500 แต่กับปีนี้ก็ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับอัตราไม่ก็ 500 เหมือนกัน
จึงเน้นไปที่การศึกษาวิจัย ที่เน้นการมีส่วนร่วมกับประชาชนเป็นสำคัญ
ในการใช้น้ำก็ควรคำนึงถึงฤดูกาลด้วยนะครับ เพราะว่าบางฤดูกาลนี่น้ำอาจจะท่วมมากก็ได้นะครับบางฤดูกาลนี่น้ำจะแล้งเพราะฉะนั้นการใช้ทรัพยากรน้ำเนี่ยควรคำนึงถึงความต้องการของในพื้นที่เป็นหลักนะครับ
แผนการวิจัยแห่งชาติปี 2555 ถึง 2559 น้ำยังคงเป็นปัญหาสำคัญยิ่ง จึงได้มีการจัดทำเป็นยุทธศาสตร์ การวิจัยด้านการจัดการน้ำขึ้นโดยจะเน้นไปที่การพัฒนาระบบและกลไกในการบริหารจัดการทรัพยากร
สองช่วงความยาวประมาณ 4 กิโลนะครับก็จะพัฒนาโครงการซึ่งโครงการนี้
และพื้นที่ลุ่มน้ำให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
เมื่อดำเนินการก่อสร้างเสร็จนะครับ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนน้ำอุปโภคบริโภคและก็
ทั้งหมดจึงเป็นข้อมูลสำคัญ ที่กรมทรัพยากรน้ำได้นำมาถอดแบบการทำงานให้กับพื้นที่ลุ่มน้ำ
ทำให้ราษฎรในเขตพื้นที่นะครับมีน้ำใช้กันได้และก็เกิดการ
ในทั้ง 25 ลุ่มน้ำ
อันนี้เป็นที่มา
น้อมนำแนวพระราชดำรัสร่วมบริหารจัดการน้ำทั้งแผ่นดิน กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม